สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องเอ่อเรื่องที่สำคัญมากในวิชาเคมีนะคะ คือการคำนวณปริมาณสารในปฏิกิริยาเคมีนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่แบบเรารู้ข้อมูลสารแค่ตัวเดียว แล้วอยากรู้ว่าสารตัวอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นสารตั้งต้น หรือว่าผลิตผลก็ตาม เราจะอ้างอิงตัวอย่างจากแบบฝึกหัดของคุณ Banchert Chaimongkol จากโรงเรียนสันป่าตองวิทยาคมนะคะ เป้าหมายก็คือทำความเข้าใจหลักการคำนวณ ซึ่งเอ่อเหมือนเป็นการอ่านสูตรของปฏิกิริยาเคมีเลย มาดูกันค่ะว่าจากข้อมูลตั้งต้นแค่นิดเดียวเนี่ย เราจะคำนวณหาสารอื่น ๆ ได้ยังไงบ้าง
ครับ หัวใจสำคัญเลยก็คือหลักการที่เรียกว่าปริมาณสารสัมพันธ์ หรือ stoichiometry นะครับ ซึ่งมันจะอาศัยโมลเป็นหน่วยกลางเอ่อในการเชื่อมโยงปริมาณสารต่างๆ ในปฏิกิริยา คิดง่ายๆ ก็คือโมลเนี่ยเหมือนเป็นโหลของนักเคมีนะครับ เป็นหน่วยนับอนุภาคเยอะๆ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเราต้องรู้สูตรก่อนว่าต้องใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วโมลก็คือหน่วยตวงที่เราใช้เทียบกัน งั้นมาเริ่มที่ตัวอย่างแรกเลยนะคะ การเตรียมฟอสฟอรัสหรือ พี โฟร์ จากแร่ฟอสฟอไรต์หนึ่งกิโลกรัม ซึ่งแร่นี้มันไม่บริสุทธิ์นะคะ มีแคลเซียมฟอสเฟต ซี เอ ทรี พี โอ โฟร์ ทู อยู่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทำปฏิกิริยากับสารอื่นที่ใส่มาแบบเกินพอ คำถามคือจะได้ พี โฟร์ กี่กรัมคะ
ครับ จุดแรกที่ต้องระวังเลยคือ คือแร่ตั้งต้นมันไม่บริสุทธิ์ไงครับ เหมือนเราซื้อถั่วมาถุงหนึ่ง แต่มีเปลือกปนอยู่ เราต้องหาเนื้อถั่วจริง ๆ ก่อน ในกรณีนี้ก็คือหาเนื้อ ซี เอ ทรี พี โอ โฟร์ ทู จริง ๆ ในแร่ หนึ่งพัน กรัมเนี่ย ซึ่งมีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คำนวณออกมาแล้วก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมครับ อันนี้คือตัวเลขที่เราจะใช้เป็นสารตั้งต้นจริง ๆ
โอเคค่ะ ได้เนื้อสารตั้งต้นมา เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แล้วจะเชื่อมโยงไปหา พี โฟร์ ที่เป็นผลิตภัณฑ์ยังไงคะ ต้องใช้สูตรที่ว่าเมื่อกี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ เราต้องอาศัยอัตราส่วนจากสมการเคมีที่ดุลแล้ว ซึ่งอันนี้แหละครับ เปรียบเหมือนสูตรอาหารที่บอกว่าต้องใช้สารตั้งต้นกี่ส่วน ถึงจะได้ผลิตภัณฑ์กี่ส่วน แม้ว่าในเอกสารอาจจะไม่ได้แสดงสมการเต็มๆ แต่การคำนวณมันชี้ว่าอัตราส่วนคือใช้ ซี เอ สาม พี โอ สี่ สอง สอง โมล จะได้ พี สี่ หนึ่ง โมล เราก็เลยต้องแปลง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมของ ซี เอ สาม พี โอ สี่ สอง เนี่ยให้เป็นหน่วยโมลก่อนครับ
อ๋อ ใช้โมลเป็นตัวกลางเทียบอัตราส่วนนี่เอง พอแปลง เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมเป็นโมลแล้วก็ใช้สัดส่วน สอง ต่อ หนึ่ง นี้ ก็จะรู้ว่าเกิด พี สี่ กี่โมล ซึ่งตามเอกสารที่เห็นเขาคำนวณออกมาได้ประมาณ หนึ่งจุดสองหนึ่ง โมล
ใช่ครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็ง่ายๆเลย แค่แปลง หนึ่งจุดสองหนึ่ง โมลของ พี สี่ เนี่ย กลับไปเป็นหน่วยกรัมตามที่โจทย์ต้องการ โดยคูณด้วยโมลต่อโมลของ พี สี่ นะครับ ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กรัมต่อโมล ผลลัพธ์ก็คือได้ พี สี่ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม
ชัดเจนเลยค่ะ ต้องหาเนื้อสารจริงก่อน แปลงเป็นโมล ใช้เทียบอัตราส่วนจากสมการ แล้วก็แปลงกลับเป็นหน่วยที่ต้องการ ทีนี้ลองดูโจทย์ถัดไปที่ต้องคำนวณย้อนกลับบ้างนะคะ คือหาสารตั้งต้น โจทย์คือ ต้องใช้ถ่านโค้กซึ่งมีคาร์บอน C อยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย กี่กรัม เพื่อทำปฏิกิริยาพอดีกับ ซี ยู โอ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม โดยอัตราส่วนตามสูตรคือ ซี ยู โอ สอง โมล ต่อ C หนึ่ง โมล
ครับ หลักการก็คล้ายๆเดิมเลยครับ แต่คราวนี้เราเริ่มจากสารที่เรารู้ปริมาณแน่นอนคือ ซี ยู โอ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ขั้นแรกก็แปลงเป็นโมลก่อนเหมือนเดิม จากนั้นก็ใช้สูตรหรืออัตราส่วน สอง ต่อ หนึ่ง เพื่อคำนวณว่าต้องใช้โมลของคาร์บอนหรือ C บริสุทธิ์เท่าไหร่ ซึ่งคำนวณออกมาแล้วเนี่ยจะต้องใช้ C ประมาณ เก้าจุดสี่สาม โมลครับ
พอได้โมลของคาร์บอนบริสุทธิ์ที่ต้องการ แล้วก็แปลงเป็นกรัม ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม แต่เดี๋ยวก่อนนะคะถ่านโค้กมันไม่บริสุทธิ์นี่นา มี C แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเราต้องการแป้ง หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม แต่แป้งในถุงเรามันมีอย่างอื่นปนอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ในแบบเนี้ย
ใช่เลยครับ ถูกต้องเลย เราต้องการ C บริสุทธิ์ หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม แต่ว่าสารที่เรามีคือถ่านโค้กเนี่ย มันให้ C แค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเราก็ต้องใช้ถ่านโค้กในปริมาณที่เอ่อมากขึ้น เพื่อชดเชยส่วนที่ไม่ใช่คาร์บอน คำนวณโดยเทียบกลับไปครับว่า ถ้าต้องการ C เก้าสิบห้า กรัม ต้องใช้โค้กร้อย กรัม ดังนั้นถ้าต้องการ C หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม ก็ต้องใช้โค้กมากขึ้น เป็นประมาณ หนึ่งร้อยสิบเก้า กรัมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องเผื่อปริมาณสำหรับความไม่บริสุทธิ์ด้วยนี่เอง มาถึงตัวอย่างสุดท้ายกันค่ะ อันนี้ใช้สาร ซี ยู สาม เอฟ อี เอส สาม สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กรัม ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนที่ใส่มาเกินพอ ถามว่าจะได้โลหะทองแดง ซี ยู กี่กรัม แล้วก็แก๊ส เอส โอ ทู กี่ลูกบาศก์เดซิเมตรที่ เอส ที พี คราวนี้มีผลิตภัณฑ์ สอง ตัวเลย
ไม่ต้องกังวลครับ หลักการเดิมเลย เริ่มจากสารตั้งต้นที่รู้ปริมาณ คือ ซี ยู สาม เอฟ อี เอส สาม สิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กรัม แปลงเป็นโมลก่อนเลยครับ ได้ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล จากนั้นก็ดูสูตรหรืออัตราส่วนสำหรับผลิตภัณฑ์แต่ละตัวที่เราสนใจ
สำหรับทองแดงหรือ ซี ยู เอกสารบอกในในว่าอัตราส่วนคือ ซี ยู สาม เอฟ อี เอส สาม สอง โมล ต่อ ซี ยู หนึ่ง โมล หรือ สองจุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ เราก็เอา ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลตั้งต้น มาเทียบอัตราส่วนนี้
ถูกต้องครับ ใช้สัดส่วน สองจุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลตั้งต้นนั่นแหละครับ ก็จะได้โมลของ ซี ยู ที่เกิดขึ้น แล้วก็แปลงกลับเป็นกรัม ได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเก้า กรัม ส่วนแก๊ส เอส โอ ทู เนี่ย อัตราส่วนจากเอกสารคือ ซี ยู สาม เอฟ เอส สอง โมลต่อ เอส โอ ทู หก โมล หรือก็คือ หนึ่งจุดสาม ครับ ก็ใช้โมลตั้งต้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลเดิม เทียบอัตราส่วน หนึ่งจุดสาม นี้ ก็จะได้โมลของ เอส โอ ทู คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมลครับ
ทีนี้โจทย์ถามปริมาตร เอส โอ ทู ที่ เอส ที พี หรือภาวะมาตรฐาน ไม่ใช่กรัม เราจะแปลงโมลเป็นปริมาตรยังไงคะ
อ๋อ ที่ เอส ที พี นี่มีความสัมพันธ์พิเศษอยู่ครับ คือแก๊สในอุดมคติ หนึ่ง โมลเนี่ย จะมีปริมาตร ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์เดซิเมตร หรือ ดี เอ็ม สาม เสมอ ดังนั้นเรามี เอส โอ ทู ศูนย์จุดหนึ่งห้า โมล ก็เอาไปคูณ ยี่สิบสองจุดสี่ ได้เลยครับ ก็จะได้ปริมาณ สามจุดสามหก ดี เอ็ม สาม ครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แค่รู้หลักการโมลกับอัตราส่วนจากสมการเคมี ก็คำนวณโยงไปหาปริมาณสารต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แม้จะรู้แค่ตัวเดียวหรือว่าสารตั้งต้นมันจะไม่บริสุทธิ์ก็ตาม เป็นเครื่องมือที่แบบทรงพลังจริง ๆ ค่ะ
ใช่แล้วครับ และเรื่องนี้น่าคิดต่อไปนะครับว่า ความแม่นยำในการคำนวณพื้นฐานเหล่านี้เนี่ย มันไม่ได้สำคัญแค่ในห้องเรียนหรือห้องแลบเท่านั้น แต่ส่งผลมหาศาลเลยในระดับอุตสาหกรรม ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าการคำนวณวัตถุดิบ หรือผลผลิตมันคลาดเคลื่อนไปนิดเดียว ในโรงงานใหญ่ ๆ เนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนกำไรได้ยังไงบ้าง อืม เป็นเรื่องที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ